นั่นเดี๋ยวชิ้นส่วนมันน้อยๆ
ฮะ
โอ้ยอันน้อยๆอันนั้นมันหักเนาะ
นั่นแหละ
เวลาเดินไวเหลือเกิน
มันต้องทางกัน
เที่ยงอีกแล้ว
นี่ไงชิ้นส่วนมัน
อ่ะก็ก่อนเที่ยงเราก็ต้องใส่นี่ก่อน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรามซิ่งดินด่วน เทียบดูก่อนช่างสิงห์ต้องติดกาวเพิ่มนะ เดี๋ยวปลิว เพราะว่ามันแรงด้วยค่ะนี่ เออ ใช่
โอ้ยกาวเขาดีโจนไม่ปลิวหร้อก
โอ ปลิว
ขนาดปิกอัพวิ่งเป็นร้อยยี่ร้อยสี่ยังไม่รุดเลย
โอ
โอ้มันเป็นแหวกของมันอยู่
้ เออ มันเป็นร่องของมันอยู่
โอ้โบแหวก
ก็ครับเป็นร่องของมันอยู่ยังจะมากลัวจะเกะกะ
เอา เอา สาม เอ็มมาแปะเพิ่มช่างสิงห์
มันจะหนาดิ
เอาสาม เอ็มแปะเพิ่มหึ
สามเหลี่ยมแปรเพิ่มนะ
เปะเพิ่มยังไงนู่นน่ะกาวของเขาน่ะนะนะดีกว่าของเราอีก
มันแน่นอยู่บ่
แน่น
อืม
ถ้าถ้าอยากให้มันถ้ากลัวขนาดนั้นก็เอาเกียร์ปล่อยมาก็ซัดไปเลย
เกี่ยวปล่อยมันเสียของอีก
โอ้เสียอะไรขนาดรถล้อผมยังยิงเนาะสักสามตัวนะ
ราคาตกดิ เอาเกียร์ปล่อยไว้ยังนี่ราคาตกเลยนะ เออ
หกล้อผมเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งไปมัน วิ่งไปมันเหมือนจะไม่ทนเกี่ยวเลยเลยชิวชิวเลยแล้วสามตัวนะ
เออแต่พวก แต่พวกอเมริกาเนี่ยเกียร์ปล่อยทั้งนั้นเนี่ยมันไม่อยู่
ใช่มันเกี่ยวปล่อยทั้งนั้นแหละ
แต่อันนี้ไม่มีนะ เพราะว่ามันมีเบอร์สิบจับอยู่ฝั่งนู้น
เออ แต่ก็มีไอ้ไอ้นี่จับอยู่นี่ใช่
แล้วก็มีปุ๊กด้วยแล้วจับตรงนี้นะครับ
อืม มันมันไม่ตกนะ
เอฟซี บอกโอ้ย เอากาวมาติดมันไม่อยู่ดอก โดนฝุ่นโดนอะไรเดี๋ยวมันก็ปลิว ไม่ปลิวครับนี่
มันไม่ปลิวมันมีน็อต
มันมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบ
มีน็อตตัวหนึ่งแล้วก็น็อตข้างหลังเบอร์สิบตัวหนึ่ง
เราก็เสริมกาวไปด้วยนะครับ
เออ
นะ
เสริมเพื่อความแข็งแรง
ดูแล้วก็
อืม
เข้าใจด้วย
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าคุณกลัวคุณก็ไปยิงตัวนี้ก็ได้เนาะ
เออ
ไปยิงสักกี่ตัวก็ได้
ยิงได้มันไม่ก็ไม่ขี้เหร่อะไรหรอก
มันไม่ขี้เหร่หรอก
อืม
มันเป็น สไตล์แบบอีกแบบนึง
เออ
เออ
พวกเมกาที่ เขาติดใหม่นะ ยิงหมดอะ
โอ้ผมมีแต่ยิงทั้งนั้นแหละ
รถผมยังยิงเลยนมเย็นนะ
ทากาวไหม จะทากาวไหมหรือแปะเลย
ถ้าเตะไปเลยมันทนอยู่
จริงบ่
เออ
โอ้
โอ้ขนาดปิกอัพวิ่งเป็นร้อยยังไม่เป็นไรเนาะ
โอ้ย
โอ้ยกาวนี่มันดีจะตาย
ดีบอเขาใส่
ดี
แบบนี้มามันของถูก
อืมไม่ถูกดอก เขาไปหาว่าของเขา เขาเดี๋ยวเขาก็คอมเมนต์ว่าแต่ทำไมไม่เชื่อแพงอีก
เอา ก็จริงเขาลดต้นทุนหมดแหละ อืม
กาวนี่มันดีเชื่อขนาดขนาดไอ้
รับประกันไหม
รับประกันรับประกัน เช็ดก่อนเนี่ยเช็ดให้มันสวยๆก่อน
เอา เดี๋ยวเอาทินเนอร์มาเช็ดไหม
หืม ที่นั่นเสร็จเลยบ่
ขาเชื้อพนันเลยนะ
โอ้ ขาเชื้อเนาะ เดี๋ยวบางโคลนเดี๋ยวเราต้องรอน็อตนะครับน็อตไม่พออีกแล้ว ช่างสิงห์นี่สั่งโว้ยเนาะ
ไม่มันก็ได้ตอนแรกก็ เราพอทำไปทำมามันก็เริ่มมีใช่ไหมอ่ะ
เออ
แล้วนี่ลูกยางอยู่ตรงไหนนี่ช่างสิงห์นี่
แต่มันอะไรเหลือเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฮะดูสิ
ช่างสิงห์นี่ลูกยางตรงไหนนี่เนี่ย เนี่ย แล้วถ้าไม่ใช่ของมัน
นี่กระจกนี่กระจกมองหลังนี่ล่ะ
ยางบ่ตรงสิ
กระจกมองหลังนี่ล่ะ
กระจกไหน
บ่แม่นของมัน
ฮะ
กระจกไหน
บ่ตรง
แต่มันก็ไม่จำเป็นหรอกไอเนี่ย
อันนี้ลูกยางตรง
แต่ว่าน่าจะใส่ไปเนาะให้มันดูดีเนาะ
ไหน ไหนใส่ตรงไหนล่ะ
เนี่ย ข้างในรถไง
หูบ่ตรง
มึงว่าต้องกระเจาะรูตัว
รู้เคยดอก เนี่ย
มันแม่นของมัน
แล้วมาได้ไงถ้าไม่ใช่ของมัน
ไหนเจ้าก็ใส่แค่น็อตตัวเดียวก็พอแล้ว
เอาสั่น
อืม
ก็อยากใส่ก็ใส่แค่น็อตตัวเดียวพอแล้ว
ใช่ให้แต่มันอยู่นะ
เออ นั่นแหละ
เออ
เราอย่าไปขัดใจเจ้าของเขาแม่
เออ
เจ้าของก็อยากใส่
คอยจ่ายเงินเด้คอยมากัดใจคอยเห็นยังเอ้ยทำไมหนอ <laughs> อุ้ยพูดลาวพูดลาวพลาด
เออหาใส่ไปเลยใส่แค่ตัวเดียวเลย
เออใส่ไปเลย
เออ
ให้แต่มันอยู่
อืม
แต่มันก็
ไอ้นั้นไอ้นั้นก็เจ้าก็
ถามว่าจำเป็นไหมกระจกมองหลังไม่ไอตัวนี้ไม่ไม่จำเป็นครับ
ไอ้นี่นี่แล้วนี่ ฮะ
เพราะไม่ค่อยได้มองมองแต่ซ้ายขวา
อันไฟนั่นน่ะเจ้าอย่าให้ห้อยอันนี้เจ้าก็เอาไปเช็ดแล้วก็เอาตัวนี้ไปแปะติด
เออ เก็บรายละเอียดให้มันดี
อืม
เดี๋ยวเขาติเราอีก
นี่แล้วเป็นช่างเฮ็ดสีรถมันก็ต้องจังสี่แหล้วเนาะ
อืม
ช่างเฮ็ดสีรถนี่มันงานประกอบนี่มันกระจุกกระจิกเด้
เนาะ งานประกอบนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
ใช่มันกระจุกกระจิก จุกกระจิก
ถอดรองเท้าแน่คอยสาเช็ด
นี่ล่ะเอาเอาน็อตมาชุบมั่ง
ภายในผมไล่เช็ด
ไหน
เกือบเสร็จแล้วนะครับสะอาดแล้ว
โอ้ ขึ้นไปก็บ่เอาไปนั่นเนาะ
นี่แหละพอจะเที่ยงสมองก็แลไอคิดหอดแต่เฮือน อืม
เออนั่นน่ะแค่น็อตตัวเดียวก็งามจน
เออ
โอ้ เจ้านี่คันข่อยบ่เว้าเจ้าก็บ่ใส่ให้เขาดอกเนาะ
แมน มันก็ต้องแหกกฎมั่งแล้วเนาะ เออนั่นละ ช่างสิงห์บอกสองน็อตบ่ใส่
เออ ใส่แค่นั้นก็พอแล้ว
นั่นแหละเออไอ้นั่นก็เอาสามเอ็มแปะ
เออ อืม
ข้างบนมีอะไรปิดบ่
นะ
ตรงนั้นมีอะไรปิดอีกบ่เออ
อันนี้เดี๋ยวล่ะ
มีบ่
บ่มีมา
บ่มีบ่
นี่เด้ไฟเลี้ยวนี่มันไม่มีปลั๊กนี่เด้
เออไปซื้อปลั๊กมาด้วย นี่
ปลั๊กจะก็อยู่ไหนดอกปลั๊กเอาตัวอย่างไป
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเลยนี่เอาตัวนี้ไป
ไม่นู่นเอาตัวอย่าง
นี่นะ
ถอดครับ
ถอดไปเลยนะเอาถอดไป ไปซื้อเดี๋ยวผมโอ้โหเสียเงินเลี้ยงข้าวอีกแล้ว
นะเอา นี่ โอ้ยเลี้ยงข้าวคนน่ะได้บุญจะตายใช่
ใช่ไหม เลี้ยงคนแก่ได้บุญเนาะ
จะให้คนแก่ได้บุญ
อืม
แต่อย่าไปเลี้ยงเด็กน้อยอย่าไปเลี้ยงสาวๆดิ เลี้ยงสาวๆมีแต่หมดเงิน
ใช่ไหม
<laughs>
ผมเคยเลี้ยงจนหมดตัวนะ
ก็นั่นแหละ
ไม่เหลืออะไรเลย
เออ เขาก็มีแต่หลอกเราเท่านั้นแหละแต่เลี้ยงคนแก่ไม่มีหลอกดอกเลี้ยงคนแก่มีแต่ให้พร
มีแต่รอใส่
เลี้ยงคนแก่นี้มีแต่ให้กับให้นะ
แกนี่รอใส่เอา
ใช่มีแต่ให้พรไงใ
เออ
คนแก่นี่เว้าดีๆหวานๆรอใส่เอา
ห้พร เออ
เห็นไหมพวกนักร้องนะไม่ยกหลายนี่
นั่นแหละ ไอ้นั่นไอ้พวกจะพูดจริงๆเนอะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะ
อืม ทำไม
โปลิโกลิเกเห็นไหมมันหลอกคนดูอ่ะหลอกคนดูอยู่ตาย
เออ เอาคนดูมีความสุขเด้ล่ะ
นั่งรถมาด้วยกันแท้ๆพอขึ้นแสดงมีเจ้ามีนาย
อืมมีครู ค่าครู
<laughs> มีค่าครู โอ้ย
เหลือนี่ด้วยเด้นี่
วิ่งไปวิ่งมาปั๊บก็
นี่ ตัวนี้
เข้าแต่หลังโรง <laughs>
ช่างสิงห์ถ้วยนี่ล่ะ มันมีปุ๊กมีอะไรพร้อมหมดแล้วใช่ไหมนี่
อ่านั่นเกียร์ปล่อยเลย
บ่จะปล่อยยึดเลย
เกียร์ปล่อยเลยเหรอ
ครับ
ครับ
อ่าซื้อซื้อ
มีบ่ล่ะ
ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อบัว
ซื้ออีกแล้ว
ผมจะผมจะไปนั่นไปแล้วก็หาแหวนมา
แต่ตัวนั้นมันเบี้ยวอยู่ นั้นเบี้ยวต้อง
นี่ยิงเกียร์ปล่อยเลยถ้าตรงนี้เบี้ยวอ่ะยิงเกียร์ปล่อย
ไหนก็ไอ้นี่ก็ปล่อยเลยนี่เพราะตรงนี้มันไม่มันไอ้นั่น
มันต้องซื้อเกียร์ปล่อยมาอีกใช่ไหม
นั่นแหละเนี่ยมันก็ปล่อยได้นี่
ไม่ใช่มันมีปุ๊กของมันเหรอ
นี่มันมีนี่นี่นี่ปุกมันนี่นะ
นี่อย่างตัวนี้มันไม่มี
เนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมนี่ปุกมันก็ก็ยิงเกลียว
จอเหล็ก
อ๋อยิงเกียร์ปล่อยเลยเนาะ
ปล่อย ใช่ไอ้ตรงไหนไม่มีเราก็
ไอเกียร์ปล่อยมันหาซื้อยากอีก
สว่านสว่านแล้วก็ เนาะ สว่านแล้วก็หมุนสว่านแล้วก็หมุนอันไหนมันมีเราก็นั่น
เอาตัวอย่างเกียร์ปล่อยไปด้วย
ดอกสว่านมันไม่มีดอกเล็ก
ไอ้นี่ดอกเล็กๆ
งั้นก็เอาตัว จะปล่อยยิงเหล็กเลยอย่างนี้
สันไทยป่ะ
จะเอาแต่มายิงเหล็กเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องสันไทยเอาตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กกะ
ก็ซื้อสว่าน
ตัวพวกตัวยิงแปรยิงอะไรเนี่ย
ซื้อสว่านมาก็ได้
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อดอกสว่านมาก็ได้
ซื้อดอกสว่านมาเลย
เออ
แล้วก็น็อตเจอปล่อยมันก็ได้ซื้อสองถอด
มีหลอดไฟเลี้ยวไหม
โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่อีกเนาะ
ใช่ของมันไหมนั่น
ไม่ใช่ของมัน ไม่ใช่ของมัน
ใช่ไหม ไอ้ของมันอยู่ไหนอะมีไหมนี่
ถ้าของมัน อันนี้จังมาจากไหนดอกสงสัยมาจากประ
ไม่ไม่เอางั้นเอานี้ไปใส่ดูสิมันเหมือนกันไหม
มาจากประตูนี่นะฮะ ปลั๊กนะ
อืม
ใช่
เหมือนกันไหมเอาเสียบดูสิ
เหมือนกันเหมือนกัน
เสียบดูสิ
อืม อืม
ใช่ไหม
เจาะ
ฮะ มันเจาะอะไรเรา
นี่มัน
หมุนมือสั่นนี่แล้ว
เดี๋ยวไม่ได้สารผมหา มันเข้าไม่เข้า
หรือเราเอาตัวไอ้นี่ไปเลยกรอบนี้ไป
มันสามจุดมันสามจุด
ฮะ หรือเราเอากรอบไฟเลี้ยวไปให้เทียบดู เนาะ
มันปกติมันก็เข้ากันได้ดิ
มันน่าจะใช่นะ เออนั่นแหละเอาตัวนั้นแหละไป เออ
โอ้
อูโหลดใหญ่มากเลย
เสียหมดแล้ว
นะเอามา
มันเสียหมดแล้วต้องซื้อปลั๊กตัวนี้แหละ
กี่ตัว
ซื้อสองตัว
สองตัวเลยนะ
นั่นแหละ
อันนี้เราเปลี่ยนแต่หลอดไม่ได้เหรอ
มันขึ้นสนิมหมดแล้วนุ่ง
โอ้ย มันก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกันดิ
มันไม่เหมือน ไอ้นี่มันมีอันนี้เดียวเนาะอันนี้มันมีใหญ่มีอันนี้ใหญ่เนาะ
อ๋อนี่นะ
เออ
เออมันล็อกไม่เหมือนกัน
มันจะเหมือนยังไงล่ะ
โอเค
อันนี้ก็ซื้อสองตัว
สองตัวอันนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้สองตัวอันนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวหนึ่ง
นั่นแหละ
โอเค เอา แปะเสร็จก็กินข้าวพอดี ไปผมพาไปเลี้ยงไปบ่
อ๋อจากจริงก็กินข้าวกับลูก
กินกับลูก เนี่ยบ่สำบายผู้เดียว
ผมบ่หาค่าข้าวดอก
บ่แม่นบ่อยากสำบายผู้เดียว
<laughs>
นั่งกินนำลูกเมียนั่นล่ะ
โอ้ คนรักครอบครัวเนาะ
จั่งสิว่าเขากินแต่ของแซ่บๆผู้เดียว
อืม เข้าแต่ร้านอาหารผู้เดียว
เขาพาไปเลี้ยงก็บ่คิดฮอดลูกฮอดเมียเขาเว้ามาก็จะ
อันนี้ก็เบอร์อย่างอันนี้เบอร์อะไร อันนี้เบอร์สิบป่ะเบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองนี่
อยู่เลย ฮะเบอร์สิบสอง
มีบ่ล่ะ
เบอร์สิบสอง ไม่มีหรอก
มีดอกน็อตเหลือส่ำนั้นล่ะน็อตมัน
อืม
สิบสองละเอียดบ่
ครับเกี่ยวละเอียด
มันเกลียวอย่างนี้หมดแล้ว
น็อตมันมีส่ำนั้นล่ะ <laughs> มีแต่ เก่าๆเนี่ยมันบ่คือแล้วซื้อมาใหม่
อันนี้ตัดก็ได้นี่ ตัดหัวนี่
เฮ้ย
ได้อยู่
ไอ้น็อตซื้อแยกมันก็แพงไหม
ก็ตัวเดียวแม่น
ตัวละนุ่น
แล้วเอามาใส่ไอ้บางฝุ่นอีก
ตัวละสิบบาทบ่แม่นบ่
สิบบาทนะ อืม
แม่นซั่นล่ะเพิ่นขาย
เอามาใส่บางฝุ่นอีกเนาะ
มันเป็นธุรกิจเพิ่นเนาะ
อุ้ยบางฝุ่นไม่ใส่หรอก
โอ้ยไอ้นี่เอามาใส่บางไอ้นี่บางโคลน
บางโคลน
ไอ้ซุ้ม ล้อเนี่ยนะ
กี่ตัว เบอร์สิบสองกี่ตัว
เอามาเลย ยี่สิบตัวเลย
อู้ยี่สิบเลยนะ
โอ้
มันสิหมดบ่
สองฝั่งนี้
มันสองฝั่ง
พอบ่โอ้ยมันเหลือก็เหลือก็เก็บไว้เด้อ
มันเหลือก็
ไอ้ช่างสิงต้องวางตรงๆแล้วก็แตะปุ๊บเลยเด้อแกะเจ้าใส่แล้วแกะบ่ได้ได้ล่ะ
จริงๆเขา ดึงออกนิดเดียว
เราค่อยๆดึงเนี่ย
ดึงข้างๆดึงให้มันอยู่ข้างๆแล้วก็ทาบแล้วก็รูด ดึงออก
ตอนนี้เจ้าต้องใช้ฝีมือแล้ว ฝีมือ
โอ้เนี่ยบ่เห็นเลยตอน
เออนั่นละ
นี่ตัวเตี้ยเนาะ
อืม แปะปุ๊บ
เออ
ให้มันแต่มันตรงขอบมัน
มันมัน
ดูมีสง่าราศีขึ้นมาทันที
ปุ๊บเออ ปั๊มอ่า
เออ สนิทบ่
โอ้ถ้าไม่สนิทก็เกี่ยวปล่อยหมดแล้ว
บอกว่าราคามันตก
<laughs> ไม่ตกดอก
เดี๋ยวเขามาดูโอ้ยยัดเกียวปล่อยอีกโอ้ยของปลอมของปลอม
ไอ้นั่นเลยไอ้ไอ้เกี้ยวปล่อยน่ะของแท้เนาะใช่ไหม
มันมีหลุด
เออ มันไม่มีหลุดเลยแหละนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ได้เป็นสิบปีเลยนะครับ
อยู่ได้เป็นสิบปีอ่ะ
อืม
เขาว่าเรียกว่าอะไรสวยไม่ต้องการต้องการความมาตรฐาน
ต้องความคงทนมาตรฐานใช่ไหม
ความคงทนมาตรฐานเนี่ย อ่ะ โอ้สวยงามเลย
เออนี่เป็นไงอะเป็นไงอะ
ดี แบบว่ายัง
เอาไปฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ปิดอีกครั้งหนึ่ง
เดียดยางดีมาปิดใส่เกียร์ปล่อยไว้จอย
เออคือแล้วเดี๋ยวต้องไปหาคิ้วข้างนอกตรงนี้มาอีก
นั่นแหละอันนี้ก็ บี พี นู่นแล้ว
บี พี ป่ะ
ครับ
แล้วก็ขาจับกระจกก็น่าจะมีอยู่มั้ง บี พี
ลองไปถามดูเนาะ
นี่ ของ เอ็น พี อาร์ มันก็คล้ายๆกันนะ
ใช่ไหม
ใช่มันทรงนี้เลยอ่ะ
N เอ็น พี อาร์ อะไรร้อยสิบห้านะ
ใช่
เอ๊ะ
มันอย่างนี้แหละ ไม่รู้รูมันตรงกันไหม
นั่นเนี่ย
เนี่ยเมื่อวะเมื่อเช้าผมไปดูอ่ะของเอ็น
อืม
พี อาร์ มันทรงนี้เลยนะ
อืม
มันสามรูอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
มันน่าจะเว้าเหมือนกันนะมั้งนี่
อันนี้ก็เบอร์สิบสองจริงๆเนาะ
ตรงนี้นี่
ครับแมนสิบสอง แม่น
สิบสองละเอียดป่ะ
ครับ
อู้ใช้ตะเกียบละเอียดเลยครับเดก้า
อันนี้มันไป โอ้อันนี้บ่มี โอ้อันนี้อันนี้บ่มีตัวนี้
ฮะ
หืม ตัวไหน
บ่มีไอ้ ตัวแมนทั้งในจริง
หืมจับได้สองตัวก็อยู่แล้ว
อู้เคยอยู่ดอกกระจกข้างสั่นบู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 
นี่ บอก
นั่น เออเราจะใส่ไงวะทีนี้เป็นสี
เกี่ยวปล่อยเลย
อ๋อไอ้ตัวนี้ยังยังเราถอดตัวนี้ได้ เออเออเออเราถอดตัวนี้ปุ๊บเราก็ใส่ตัวเมียจับ
เออยังไม่จับไม่ใช่เนี่ย
หรือเปิดฝาโปร่งเนาะ
อืม ใช่เปิดปากโปงแล้วก็เอาเอาใส่ตัวเมียจับมันได้อยู่
แม่น้ำมือจกเข้าไป อืม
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 แต่ปกติ ถ้าถอดไอ้
แต่กว่าจะไปหาซื้อไอ้นี่ได้นะ
มีเหตุผล
มา เลยไปกินข้าว กินหลับกินก่อยอีกบ้ามือนี่นะ ฮะจานชาย
บอบอบอ
นี่ โอ้ยถังลุงนี่ใช้ประโยชน์ได้ ดีเนาะ
ถ้าถ้าไปถึงเมืองก็ได้ตัวนี้มาพร้อมเลย
เมืองนะ
เออมือจับ
เราจะไปถึงเมืองเลยป่ะ เราจะไปถึงเมืองเลยเหรอ
เขาไปซื้ออันนี้นะ
ซื้อน็อตมาก่อนไปก่อของบางคน
เออ
เดี๋ยวไปซื้อน็อตก่อน
เขาพูดกัน
ของบางคนเราก็จะได้ทูล้อท่า
อืม
ไอ้เขาคุยกันเฉยๆแค่สิงตกใจ
แล้วเราจะเอารถที่ไหนไปซื้อกระจกนี่
ถ้าบ่ซื้อมา
ไหน
ถ้าบ่ซื้อมาบ่จ้างเพิ่มอีกเดี๋ยวประกอบเองได้ตัวนี้
อู้กระจกอยู่บนคนไทยตรงนี้เอง
หืม
กระจกอยู่บนคนไทยตรงนี้เอง
ให้เขามาส่งมาติดเลยบ่
แบบนั้นก็ได้ครับมันเขาก็รับติดตั้งเหมือนกัน
บ่
ทางร้านไหนจะใช่
นะ
ทางจะไปปราสาทเลยเนาะ
อืม
ร้านกระจก
อืมอืม
แต่เขาก็ต้องคิดค่าน้ำมันน้ำมันเขา
ใช่ ไม่เราก็บอกว่าเติมน้ำมันให้สองร้อยไปบ่
ทางกระจกทางอะไรมันก็ตกเป็นหมื่นแล้วไง
ถึงอยู่บ่
หาพันขึ้นนะผมว่า ทั้งค่าใส่
ผมเดาเอานะ
อืม
น่าอยู่ประมาณหกพัน
นั่นแหละ
ก็ลองถามเขาดู
นี่เรามาใส่เองเนี่ยเชือกเราก็มีอะไรเราก็มี
ใช่ไหมสองคนไหวไหมล่ะเอา
ไป ให้แต่ให้แต่เราช่วยมาให้แต่ให้แต่ไอ้ลูกยางมันเกาะตรงนี้ได้แล้วก็ใช่ไหม
มันเขา
มันก็ค่อยดึงดึงแล้วก็
เออ
ค่อยดันไป
เดี๋ยวเอาฟอร์ดเสียตินไปซื้อเนาะ
นี่ไง
หรือฟอร์ดจานชายดี
ไอ ไอ ไอ้นี่นะเวลาซาวุธไปเวลาซาวุธไปเมืองไปอะไรซาวุธก็ซื้อเลยนี่นะ
อืม
นี่
มันต้องสั่งผมไปละหานทรายมันต้องสั่ง
ไม่ก็สั่งก็ได้สั่งร้านทรายก็ได้ สั่งให้ก็เอามาให้ตัวเดียว
เดี๋ยวไปดูที่เมืองก็ได้
ไม่เวลาเรามีธุระ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะพูดปุ๊บเราจะไปเลย
นี่ก็ไม่แน่เลยล่ะคนใจร้อนเนาะ
<laughs> เวลาเรามีธุระเวลาอะไรเราก็เวลามันใส่ปุ๊บมันจะดูสวยเหมือนฝั่งนี้เห็นไหม
ใช่
มันดูครบไง
อืมดูครบสวย
แต่อันนี้มันมีแต่ข้างในแต่ข้างนอกไม่มี
อืม มือจับด้วยอันบน
เขาเฮ็ดจังซี่บ่
จากเออเขาเฮ็ดจะสั่นหลัก
เขาฉีกออกมานิดนึงให้มันอยู่ข้างนอก แล้วก็ทาบแล้วก็ดึงออก เป็นวิธีติดกาว สาม เอ็ม
เนาะตัวก็เตี้ยโอ้แนมก็บ่เห็น
เออไปต่อขาไป
เอาปี๊บไปเหยียบไหมล่ะ
เมียเจ้า ซ้ำเจ้าบ่
เตี้ยก็บ่
เตี้ยกว่านี้อีก
อืม เนี่ยเตี้ยไป
นี่ดิ
แต่ความสูงความต่ำไม่ใช่ปัญหา
<laughs>
<laughs>
ใส่
ถ้าได้นี่สีน้ำเงินมันก็สวยนะ มันเข้ากับตรงนี้เลย เนี่ย
นี่ด้วยเนาะ นั่นบอกไปได้ คืออย่าง
แต่ใช้มันเล็งหน่อยสิ
คือด้วยเนาะ
ไม่ก็ให้แต่มันตรงโค้งเหมือนกับฝั่งนี้มันก็ได้แล้ว เออมันก็อยู่ลักษณะนี้แหละดึงไปเลย
อะไรตัวนี้มันโผล่ยัง
ไหน
มันไม่นั่น
โผล่พ้นบ่
นั่น
พ้นจะเอาลงหน่อยหนึ่งว่ะ นั่นแหละ
อืม นั่นเนาะ
เออนั่นละ จอยอแจ๋ว
จอยอแจว จอยอก็จอยเท่านั้นแหละเนาะ
ช่างสิงห์รู้จักคำว่าจอยไหม
นะ
ฮะ
อยากอยู่
หูบ่
อยู่
แปลว่าหยัง
นั่นสี่นะ
นี่ ช่างสิงห์คนลาวบ่
แม่น
ฟังคอมเมนต์ได้บ่
ฟังได
แต่
้
มันบ่ค่อยรู้เรื่องเลย
เนี่ย
รู้เรื่องเป็นบางคำ
อืม
เขมรติดชายแดน
เอางามแล้ว
สูงอยู่ดอกรถนะ
กาวของเขามันกาวของเขาเนี่ยมัน
นี่ถ้าไม่ยกหน้าน่ะมันพอดีเลยแต่ว่าช่างปั๊บยกหน้าไงมันเลยสูง
กดกดกดเลยกดเลย มันไม่ยกมันก็ไม่ได้เนาะ
อืม
มันไม่ได้ทรงมันเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ นี่มันเป็นคันซีเว้ามานี่ดิถ้าตรงเลยเขาก็ใส่ตามคันซีเลย
อืม จานชายว่ารูนี้มันใหญ่ไปไหม
ไหน
หรือว่าพอดีแล้ว
ก็ใหญ่ครับที่มันที่เขาซื้อมาไง
อืม
มันก็
แต่มันก็เข้าทรงตรงนี้พอดีดีเนาะเนี่ย
เออแต่ปกติอันนี้มันจะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกันชน
อ๋อกันชนนี้มันปิดอันนี้ป่ะ
ใช่มันจะปิดตรงนี้ ดูเสมอแต่อัน
อ๋อ เออ
เขาเขาเขาแต่งกันส้นมาสั่นเนาะ
นี้เขายกหัวมา
อืม
มันก็ยกขึ้น
อืม อันนี้เขายกเขายกหัวมามันก็เลยดูแบบ
แต่มันเราสามารถยกกันชนให้สูงได้เนาะ
ไหน
ทำขาใหม่แต่เอาแค่นี้แหละ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำมัน
อืม
อย่างนี้
แค่นี้แหละมันระบายความร้อนได้ดีเด
นั่นแหละ
อืมลมมันเข้าแบบฟุบฟุบฟุบเลย เอาเรียบร้อย
มันอ้าปากได้ไหมเนาะ
เออนี่
โอเคแล้วแหละมันก็ประมาณนี้แหละ
หรือจะ
อย่างสิง
กลัวเพื่อยกคงยกหัว
มันต้องโคดถ้าไม่โคดมันนั่น
เออนั่น รีดหน่อยรีด เออ ประมาณนี้ครับ อยู่บ่ บ่อยู่หักสองพันเด้อ
ต้องพูดแล้วไปขี่รถแล้วได้เงินไปกินแล้วหมดก่อนแล้ว
นี่ เออ <laughs> เอาเจอกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ชายไปกินข้าวก่อน โอ้ เลี้ยงดีกว่าลูกอีกดูดิ พาเข้าแต่ร้านอาหารเลย
กด
น็อตเบอร์สิบสอง เท่าไหร่นะ
นี่เอาเอาอันนี้ไปหนีบเบาๆหาถุงหาอะไรหนีบ
ยี่สิบตัวป่ะ
หนีบไว้ทั้งสองข้างอ่ะ คีมล็อกอันไหนคีมล็อกอีกอันหนึ่งอ่ะ
เบอร์สิบกี่ตัว สิบ เอ้ยเอามาอย่างละดีหรือเปล่าวะ
แม่
ฮะ
ยังละยี่สิบ
อย่างละยี่สิบเลยไหม
อืม
ป๊อด
นี่